สวัสดีครับมิตรรักนักตกปลาทุกคนครับผม NEGI Crypto วันนี้ฮะเราจะมาพูดถึงวิธีการนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนกัน step by step เลยครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกม Fishing Town ในวันนี้นะครับผมสามารถเล่นในวันนี้ได้เลยนะครับเตรียมอยู่ประมาณ 2 สิ่งนะครับนั่นก็คือให้ทุกคนนะครับไปหาคลิปวิธีการสมัคร Binance นะครับแล้วก็คลิปวิธีการสมัคร MetaMask นะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเมื่อสมัคร Binance และ MetaMask เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับใครที่มีทั้ง 2 อย่างนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปในการที่จะมาเล่นเกม Fishing Town จะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับเมื่อเรามี MetaMask กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็ทำการซื้อเหรียญ BUSD หรือ BNB อะไรก็แล้วแต่นะครับตามแต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ยผมใช้BUSD นะครับเพราะว่าความผันผวนเนี่ยมันค่อนข้างน้อยเคยมีประสบการณ์ซื้อเหรียญ BNB มาโอ้โหตอนนั้นซื้อมาตอนมันราคา 21,000 อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นจะเข้าเกมอื่นนะครับแล้วปรากฏว่าเฮ้ยเหรียญในราคาเกมนั้นอ่ะมันพุ่งขึ้นสูง BNB ที่เราถือไว้ดันตกอีกกลายเป็นว่าขาดทุนไป 2-3 พันนะครับก็แนะนำว่าให้ซื้อ BUSD หรือ USDT ก็ได้นะครับในการซื้อขั้นตอนแรกครับสำหรับการเล่นเกม Fishing Town นะครับต้องบอกว่าเกม Fishing Town มีเหรียญอยู่ 2 แบบนั่นก็คือเหรียญ FHTN นะครับแล้วก็เหรียญ GIL นั่นเองนะฮะให้ทุกคนเข้ามาที่เว็บไซต์ของเกมครับ fishingtown.io เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้เช่นกันครับเมื่อเราเข้ามาที่หน้าเกมแบบนี้แล้วนะครับให้ทุกคน เลือกซื้อคำว่า buy FHTN ครับ นี่ มันจะเข้ามาสู่หน้าเว็บ Pancake Swap ครับ ให้ทุกคนเข้าจากหน้าเกมดีที่สุดนะครับเพราะว่าบางทีเราไป search เนี่ยพวกเว็บนี้มันจะมีเว็บปลอมเยอะมากนะครับมันจะทำให้เราเสียเงินได้นั่นเองนะครับเมื่อเราเข้ามาที่เว็บ Pancake Swap เสร็จแล้วหรือถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้ PooCoin ครับเว็บ PooCoin ก็ได้เช่นกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นกันนะครับเพราะว่าผมจะดูกราฟจาก PooCoin ได้บ่อยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนทั้งสองเว็บเลยว่าใช้ยังไงนะครับสำหรับ Pancake ครับก็ถ้าเราเข้ามาตอนแรกครับมันก็จะให้ทำการ Connect Wallet ก็คือ Connect Wallet กับ MetaMask อะไรกันให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็ให้ทำการ เลือกเหรียญตรงนี้ครับนี่ FHTN ถ้าสมมุติว่าเหรียญตรงนี้เรายังไม่ขึ้นว่า FHTN ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะ copy address มาให้ใต้คลิปก็ได้ง่ายเลยนะครับก็ให้ copy มานะครับแล้วก็มาใส่ในช่องนี้นะครับของ Pancake Swap ถ้าใครมันไม่ขึ้นเหรียญนะพอใส่ไปเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเหรียญเป็น FHTN แล้วก็เลือก FHTN ได้เลยครับวิธีการที่เราจะรู้ได้ไงว่าเบ็ดราคาเท่าไหร่เราเข้ามาที่เว็บเกมเหมือนเดิมครับแล้วเลือกมาที่ Marketplace ครับคือตอนนี้ต้องบอกว่า Tofu NFT ไม่ได้ขายแล้วนะครับทางเกมเนี่ยไม่ได้ขายบน Tofu แล้วใครที่ซื้อบน Tofu หรืออะไรเงี้ยก็มีความเสี่ยงสูงนะครับพอเข้ามาที่หน้า Marketplace อันนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับให้ทุกคนเลือกเบ็ดนะครับที่เราจะต้องการนะครับหรือว่าถ้าทุกคนอยากหาราคาต่ำสุดก็ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะเป็น newest newest ก็คือคนลงมาขายใหม่กับ low to high ผมจะใช้ low to high นะครับ ก็คือเราจะดูราคาต่ำแล้วด้านขวาจะมีคำว่า filter ครับ เราก็เลือกตรง rarity นี้เป็นในระดับที่เราต้องการนั่นเองครับสมมติ uncommon สมมตินะ ถ้าเราต้องการที่จะเล่นเบ็ดอันไหนเราก็สามารถเลือกได้นะ เพราะเขามีเบ็ดให้เลือกนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของรายละเอียดต่างๆ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะดูแต่ราคาประมาณนี้ก็คือให้มันต่ำสุดนั่นแหละ แล้วกด apply ครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่านี่ราคาเหรียญมันจะมาแล้วนะครับ ว่าราคาต่ำสุดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ราคาต่ำสุดของเบ็ดในระดับ Uncommon เบ็ด Shark Sharky Rod เนี่ยอยู่ที่ 590 FHTN นะครับ แต่ให้ทุกคนสังเกตแบบนี้ครับ เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้ครับทุกคนให้สิ่งที่ทุกคนจะต้องดูเป็นอันดับที่ 1 เลยก็คือดูตรงนี้ครับ Durability ครับ ให้มันเป็น 8 นะครับ ให้มันเป็น 8 นะ ถ้าเป็น 0 เนี่ย คือคนที่เขาตกมาแล้วนะครับ และเขาไม่ได้ซ่อม และเขาเอามาลงขายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อไปเนี่ย เราก็ต้องไปเสียตังค์ซ่อมเองนะครับ เพราะฉะนั้นดูให้มันเป็น durability 8 นะครับ ก็คือซ่อมแล้วนะครับ แต่ว่าทุกคนจะสังเกตไหมว่า นี่อย่างอันนี้ครับ อันเนี้ยมัน durability 8 เหมือนกัน แต่มันก็เอ๊ะทำไมอันนี้มีขึ้น repairing ครับ ก็คือถ้าเราจะซื้ออันที่มันพร้อมตกได้เลยนะครับ ให้เราดูอันที่มันไม่มี repairing ขึ้นนะครับ เราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันจะไม่มี repairing ขึ้น แต่ถ้าอันไหนที่เขาตกเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วเขาก็เอาซ่อม แล้วเขาเอาลงขายใน market นะครับ มันก็จะขึ้นว่า repairing ครับ แล้วมันก็จะบอกเวลาว่าเบ็ดคันนี้ตกได้เวลาไหน อย่างอันเนี้ยตกได้อีกทีคือตอน5ทุ่มครึ่งนะครับ5ทุ่มอันนี้4ทุ่มครึ่งอันนี้3ทุ่ม19อะไรเงี้ย คือเราก็แล้วแต่ว่า เราจะซื้อเบ็ดในราคาไหนนะครับ ก็อย่างดูอย่างนี้ครับ เบ็ดในราคาที่มันแบบที่เขาซ่อมเสร็จเรียบร้อยพร้อมตกเนี่ย มันก็จะราคาแพงกว่า นะครับ แพงกว่า 16 FHTN เลยนะสมมุติว่าเราจะซื้ออันนี้เรารอได้ครับ 590 เราก็ไปเช็คที่ Pancake Swap ครับ เราก็เช็คเลย 590 เท่ากับ 263 BUSD นะครับ เราก็ เช็คราคาคร่าวๆ พิมพ์มาใน Google ว่า USD นะครับ ตกเบ็ดคันนึงก็ประมาณ 8,800 บาทประมาณนั้นนะครับ เราก็ไปแลกไปอะไรเรียบร้อยนะครับ พอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ทำการแลกเหรียญมาเลยครับ กดทำการ พอเรามันก็จะ swap ได้แบบนี้ มันก็จะขึ้น swap แบบนี้นะครับ แล้วก็ swap ได้เลยนะครับ มาเป็นเหรียญ แล้วเหรียญมันก็จะเข้ากระเป๋า MetaMask ของเราครับ พอเข้ากระเป๋า MetaMask เสร็จปุ๊บ เราก็กลับมาที่ Market ของเราครับ พอกลับมาที่ Market เราก็คลิก buy ครับ คลิก buy เลยนะฮะ แล้วก็กด buy now เลยครับ เราก็จะทำการซื้อเบ็ดคันนี้เข้าสู่กระเป๋า MetaMask ของเรานั่นเองครับ แล้วเราก็เข้าเกมไปตกได้เลยนะครับทุกคน นี่ก็คือเดี๋ยวเรามาดู PooCoin กันบ้างครับ ผมจะใช้ PooCoin เพราะว่าผมจะดูกราฟได้นะครับ แล้วก็เราพอเข้ามาที่เว็บ PooCoin แบบนี้เสร็จเรียบร้อยให้ทุกคนสังเกตด้านบนขวานะครับของกราฟนะครับ มันจะมีคำว่าเทรดอยู่นะครับแล้วก็จะมีรูปกระเป๋าตังค์อยู่ข้างๆ เราก็ทำการ connect wallet ตรงนี้ครับ เหมือนกันเลยเราก็เลือก สกุลเงินตรงนี้ครับ แล้วเราก็ พิมพ์ไป 590 มันก็จะบอกว่าเราจะต้องใช้ BUSD เท่าไหร่เหมือนกัน แล้วก็กด ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่ใช่ขึ้นปุ่ม swap ปุ่มเดียวนะ มันจะมีอีกปุ่มหนึ่งครับ เป็นปุ่มทางซ้ายเนี่ยก็คือเหมือนประมาณว่า approve เหรียญนี้ให้ทำการ swap ผ่านเว็บนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ approve ไปแล้วก็กด swap ได้เลยครับ แล้วก็สามารถเข้ามาซื้อเบ็ดได้เลยทันทีครับ แล้วก็สามารถเข้าไปตกได้ทันทีนะครับ เพราะต้องบอกว่าถ้าเบ็ดอันไหนที่มันซ่อม นี่ก็คือวิธีการเล่นครับ พอเบ็ดเข้าเกมปุ๊บเรากดเข้าเกม เมื่อเราเข้าเกมมาแบบนี้นะครับ วิธีการเช็คว่าเบ็ดเรามาหรือยังนะครับ ให้เราทำการกดคลิกกระเป๋าครับ แล้วก็ดูในช่องหลอดนี่แหละนะครับ แต่อันนี้ของผมมันซ่อมอยู่นะ มันก็เลยไม่อยู่ในกระเป๋านะครับ มันจะอยู่ในกระเป๋าตรงนี้เลย เราก็เข้ามาเช็คได้ แล้วก็สามารถตกได้ทันทีเลยนะครับ ก็ดูประเภทเบ็ด แล้วก็ดู map ให้ดีนะครับ ว่าเราจะไปตกที่ map ไหนนะครับ ก็ตกได้ทันทีไม่ต้องเสียตังค์อะไรเพิ่มแล้ว ง่ายมาก ง่ายโคตรๆนะครับ วิธีการผมสรุปง่ายๆก็คือนะครับ การที่จะเล่นเกม Fishing Town 1 ต้องมีอะไร 1 ต้องมีบัญชี Binance นะครับ บัญชีของแอป Binance นะครับ 2 ก็คือกระเป๋าเงิน MetaMask นั่นเองครับ ไปหาวิธีสมัครกันนะครับ พอสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเข้ามาที่ Marketplace นะครับของเกม Fishing Town มาเช็คราคานะครับว่าเบ็ดที่เราต้องการหรือทุนที่เราต้องการจะลงเนี่ยราคาเท่าไหร่ เมื่อทราบราคาแล้วนะครับว่ากี่ FHTN เนี่ยเท่ากับ กี่ BUSD หรือ USDT เนี่ยให้เรากลับไปที่แอป Binance ครับ ไปทำการซื้อ เหรียญ BUSD หรือ USDT มานะครับ แล้วก็ทำการโอนเข้ามาที่กระเป๋า MetaMask ครับ พอโอนเข้ามาที่กระเป๋า MetaMask เสร็จปุ๊บนะครับ เข้าสู่เว็บ Pancake Swap ครับ หรือ PooCoin นะครับ แลกเปลี่ยนเหรียญนะครับ ให้กลายเป็น FHTN แล้วก็มาซื้อเบ็ด แล้วก็เข้ามาเล่นเกมได้ทันทีครับ 5 ขั้นตอนง่ายๆเลยครับ ก็หวังว่ามันรักนักตกปลาทุกคนนะฮะจะร่ำรวยกันในปีใหม่ปีนี้นะครับ ก็หลายคนสนใจเกมนี้กันมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะบอกว่าผมเล่นมาประมาณ 4 วันเนี่ย ผมคืนทุนแล้วนะครับสำหรับทุนราคากล่องนะฮะต้องเน้นย้ำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมเปิดเข้าเกมตั้งแต่เปิดกล่องสุ่มนะครับ ไม่ใช่ซื้อเบ็ดนะฮะถ้าซื้อเบ็ดเนี่ยก็ราคาแล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าเบ็ดอันนั้นราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะคำนวณ ROI ไว้ให้ในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและสนุกไปกับเกมตกปลากับ Fishing Town ครับ แล้วเจอกับผมได้ใหม่ครับ กับผม NEGI Crypto ลิซิต